สวัสดีค่ะ ทุกๆคนสวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะดิฉันก็จะมารับวัคซีนนะคะ เข็มแรกนะคะ ก็นั่งรถออกมาจากตัวเมืองซูริกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ยังอยู่ในโซนซูริกอยู่เนาะด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นเหมือน stadium hall นะคะ เวลาเขาจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมาจัดตรงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเดินไปด้านหลังตรงนู้นนะคะ เพื่อที่จะไป รับวัคซีนนะคะ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะว่าเราจะได้ตัวไหนนะคะ ระหว่างไฟเซอร์กับ Moderna นะคะ แล้วก็ก็คือเราเลือกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตอนที่ฉีดเดี๋ยวเขาก็จะ อ่า บอกเราเองนะคะ แล้วก็เราเตรียมเอกสารอะไรมาทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือก่อนที่ที่เราจะได้รับวัคซีนใช่ไหมเราก็คือลงทะเบียนออนไลน์เนาะคือช่วงนั้นน่ะแบบว่าคนลงเยอะมากเลยนะคะ แล้วแบบหาที่ลงในซูริกไม่ได้เลย ก็เลยต้องออกมานอกนอกตัวเมืองนิดหน่อยนะคะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยว จะหาบรรยากาศจะพยายามถ่ายภาพมาให้ดูนะคะ ว่ามันเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวฝากติดตามด้วยค่ะ
ค่ะและนี่นะคะก็คือสถานที่ที่เราใช้ ฉีดวัคซีนนะคะ ก็คือเราไม่สามารถถ่ายรูปภายในได้นะคะ ก็ได้เห็นแค่ด้านนอกนะคะ
ทุกๆคนคะ ตอนนี้ก็กลับมาจากฉีดวัคซีนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะว่าขั้นตอนเขาเป็นยังไงบ้าง แล้วก็หลังจากฉีดวัคซีนแล้วดิฉันรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ว่ามันมีปฏิกิริยาอะไรต่อร่างกายดิฉันไหมนะคะ คือจะบอกว่า อ่าเราอะได้คิวตอนบ่ายสองบ่ายสองโมงนะคะ แล้วก็เราไปถึงประมาณบ่ายโมง แล้วเราไม่ได้กินข้าวไปด้วยนะ ก็คือบอกจะบอกว่าท้องร้องหิวมากเลยนะคะ เพื่อนๆควรจะทานข้าวทานอะไรไปให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แต่วันนี้ดิฉันคือแบบว่ามัวแต่เออระเหยอยู่ก็เลยไม่ได้กินอะไรไปเลย พอไปถึงแล้วหิวข้าว แถวนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ เราก็เลยไม่กิน เสร็จปุ๊บพอเราไปถึงก่อนเวลาแล้วทีนี้ อ่าเราก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่ที่ทางเข้านะคะ เหมือนกับว่าเขาจะแบบเราจะต้องโชว์ คิว อาร์ code ก่อนนะคะ คือบางคนเขาก็มีแบบว่า ในมือถือแล้วก็คือเราแค่โชว์ คิว อาร์ code ในมือถือให้เขาดูไปเลย หรือว่าของเราเราปริ้นเป็นเอกสารแบบนี้ไปนะคะ แล้วเราก็โชว์ให้เขาว่าเนี่ยเป็นชื่อชนะตารางนัดนะ วันนี้วันที่เท่าไหร่กี่โมงนะคะ แล้วพอดีเราได้คิวบ่ายสองโมง เสร็จปุ๊บเราก็เลยถามเจ้าหน้าที่ที่ก่อนตรวจอะทางเข้านะคะว่าดิฉันฉันสามารถเข้าไปรอได้ไหมอ่าเพราะว่าแต่ฉันได้คิวบ่ายสองนางก็บอกว่าไม่ได้นะคะ เพราะว่าเหมือนกับว่า ให้เข้าได้ ยี่สิบ นาทีก่อนถึงคิวนัดหมายของเรานะคะ แล้วทีนี้เราก็เลยไปนั่งรอนะคะ นั่งรอแล้วก็รอประมาณบ่ายโมงสี่สิบห้า ห้าสิบนะคะ เราก็เข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในปุ๊บ เราก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในเราก็ต้องไปโชว์เขาอีกรอบนึงนะคะ แล้วเขาก็ให้เราเข้าไป เข้าไปเสร็จปุ๊บ เขาก็บอกให้เราว่าไปช่องนั้นช่องนี้นะ A ถึง Z นะ ให้เราไปช่องไหนนะคะ แล้วพอเราไป A ถึง Z ปุ๊บ ไปช่อง A อ่ะวันนี้เราได้เราได้ช่อง A นะคะ เราไปช่อง A อ่ะเออ แล้วเสร็จเขาก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะที่เขาจะสแกน คิว อาร์ code เรา แล้วก็ให้เราโชว์บัตรประชาชนเรา แล้วก็บัตรประกันสังคมเรานะคะ ให้กับเขา เสร็จปุ๊บเขาก็ให้เป็นบัตรตัวนี้มานะคะ นี่นะคะ ก็คือเราได้ฉีดของ Moderna นะคะ เนาะนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีเลขที่ให้เราเนาะ ให้เราไปช่องที่ สิบเก้า นะคะ แล้วก็ อ่า ไปนั่งรอ เขาจะมีจอเรียกอะเนาะ เออ อารมณ์แบบว่าไปสัมภาษณ์ อ่า วีซ่าป่ะ เออ ต้องนั่งรอเรียกคิวเนาะ นะคะ แล้วก็พอถึงคิวเราปุ๊บ มันจะโชว์หน้าจอ เขาไม่ เขาไม่ได้มานั่งประกาศว่าหมายเลขเท่านี้เท่านั้นนะคะ ก็คือมันจะขึ้นหน้าจอเราต้องคอยมอง แล้วเสร็จปุ๊บเราก็เข้าไปข้างใน เข้า เข้าไปข้างในนะคะ เขาก็จะมีพนักงานนะคะ เป็นผู้หญิงหรือก็ผู้ชายก็แล้วแต่เนาะ คือมันจะบอกว่าเรามีความบงมาเล่าให้ฟังมากเลย คือแบบ <laughs> ขำกันทั้งคน ขำกันทั้งคนจะฉีดอ่ะ เออ แล้วก็ขำทั้งตัวเราด้วยนะคะ ก็คือพอเราเข้าไปนะคะ ช่องแรกเนาะ มันเป็นเหมือน เหมือนห้องกั้นนะคะ สองห้องติดกันเนาะ เราเข้าไปแล้วก็เอา เอาใบนี้ให้เขาดูอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ถ้าเรามีสมุดเล่มเหลืองนี้นะคะ มันคือพาสปอร์ต เหมือนกับว่าวัคซีนอะเนาะ เวลาเราจะไปไหน คือ คือที่เนี่ยจะต้องมีนะคะ มันสำคัญมากเลยเนาะ มันสำคัญ อ่า เดี๋ยวขอ ขอเล่าวันนี้นิดนึงนะคะ คือมันสำคัญเพราะว่า เวลาเราไปฉีดวัคซีนอย่างเงี้ย เราได้วัคซีนมาปุ๊บ แล้วช่วงนี้มันเป็นโควิดใช่ไหม คือไปที่ไหนคนเขาก็ต้องแบบว่ารองรับแบบว่า เฮ้ย ถ้าคุณฉีดวัคซีนแล้วคุณอาจจะแบบว่าไม่ต้องกักตัวในโรงแรมทั้งหมด หรือว่าถ้าคุณฉีดวัคซีนแล้วคุณจะสามารถออกนอกประเทศได้อะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ พอเราฉีดวัคซีนปุ๊บเขาก็จะมีนี่เป็นตาเป็นสติกเกอร์ให้นะคะ ว่าเราฉีดไปแล้วหนึ่งเข็มนะคะ แล้วพอเราฉีดเข็มที่สองเราก็ต้องเอาไปอีกนะคะ แล้วเวลาถ้าเกิดเราจะเดินทางออกนอกประเทศออกนอก Switzerland หรือว่าเราจะกลับไทยอย่างเงี้ย เราก็จะเราก็ต้องพกเล่มนี้ไปด้วยนะคะ เพื่อยืนยันว่าเนี่ยเราฉีดวัคซีนแล้วนะนะคะ ถ้าเกิดเราไปฉีดแล้วเราไม่มีเล่มเหลืองนี้ไปก็คือมันก็เนาะเออนะนะคะเนาะแล้วก็ไม่รู้ว่ามัน ที่สถานที่ที่อื่นเขาต้องการไหมต้องการที่จะ มีเห็นหลักฐานไหมอะไรประมาณนี้เนาะเอออันนี้จบไปนะคะเสร็จปุ๊บกลับมาที่ตรงพนักงานเขาก็ถามเรานะคะว่า เขาน่ารักมากเลยเนาะเขาน่ารักมากเลยนะคะคือแบบว่าเฮ้ย เขาก็ถามเราแบบว่าเธออ่าแพ้อะไรไหมเธอก่อนที่เธอจะมาฉีดน่ะเธอได้กินยาอะไรไหมเธอตื่นเต้นไหมเราก็บอกว่าฉันตื่นเต้นเพราะว่าฉันไม่เคยฉีดแบบพวกวัคซีนอันนี้มาก่อนเลยอะไรประมาณนี้นะคะฉันเราก็บอกว่าฉันตื่นเต้นเขาก็บอกว่างั้นเธอก็ต้องแบบว่าทำตัวให้รีแลกซ์นะเออเนาะเขาก็บอกเรา หลังจากที่เธอรับวัคซีนแล้วนะเธอก็ต้องแบบว่ายังเขายังไม่ได้ปล่อยให้เธอออกไปเลยนะเธอก็จะต้องไปนั่งรอสิบห้านาทีนะเพื่อที่จะรอเรียกคิวอ่าแล้วก็ออกไปได้นะคะไม่ใช่ว่าฉีดแล้วเดินออกไปได้เลยนะคะเหมือนกับว่าเขาจะต้องรอดูอาการ เสร็จปุ๊บพอเขาคุยกับเราเรียบร้อยเหมือนกับว่าทำให้เรารีแลกซ์ขึ้นเนาะเราก็เขาก็พาเราส่งตัวไปอีกห้องที่ติดกันกับเขาเลยนะคะให้ให้เหมือนกับว่าให้ให้คุณหมอฉีดฉีดยาให้นะคะ นั่นแหละให้ทีมของเขานะทีมแพทย์ของเขานะคะฉีดยาให้ <laughs> เขาก็พาเราเข้าไปใช่ปะเสร็จปุ๊บ <laughs> เล่มนี้นะสมุดเล่มนี้นะเขาก็ยังไม่ได้ให้เรานะเขาก็พาเราเข้าไปปุ๊บแล้วก็เข้าไปเข้าไปเสร็จ มันจะเป็นห้องกั้นเดินเข้าไปเปิดม่านไปปุ๊บเป็นห้องที่จะนั่งฉีดยามีเก้าอี้ให้เรานั่งใช่ไหมแล้วก็คุณสามารถถอดแจ็คเก็ตแขวนไว้กับผนังได้ใช่ป่ะเออแล้วก็เปิดม่านทะลุไปอีกห้องนึงใช่ไหมเสร็จปุ๊บไอ้นี่ก็ไม่ได้ฟังอะไรเลยมัวแต่ตื่นเต้นนะคะเขาก็บอกว่า เนี่ย เดี๋ยวเธอนะถอดแจ็คเก็ตแขวนไว้นะแล้วเธอนะก็ไปนั่งที่เก้าอี้นะ เสร็จไอ้นี่นะคะไม่ได้นั่งเก้าอี้นะคะเปิดม่านทะลุไปอีกฝั่งหนึ่งก็คือห้องที่เขาแบบว่าฉีดวัคซีนแล้วคุณไปนั่งรออ่ะเข้าใจปะ <laughs> เนาะเพื่อที่จะออกไปด้านนอกนะคะแล้วเสร็จปุ๊บ คุณหมอเขาตามเขาหันมาอีกทีเขาหาตัวเราไม่เจอนะคะเขาก็เลยต้องเปิดม่านไปดึงเรากลับเข้ามาในห้องนั้นเขาบอกว่าเธอยังไม่อยากอย่าเพิ่งไปห้องนั้นเธอยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเธอกลับมาแล้วก็ถอดแจ็คเก็ตแจ็คเก็ตแขวนไว้แล้วก็นั่งลงนะเดี๋ยวฉันจะฉีดยาให้ก็คือขำขำทั้งคน คนที่พาส่งตัวเราเข้ามาขำทั้งตัวเราแล้วก็ คนที่ฉีดยาให้เราก็พากันขำขันขำกันอยู่สามคนนะคะคือแบบ <laughs> อายอ่ะ <laughs> โอ๊ยเนาะ ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนเลยนะคะดิฉันจะไปนั่งรอแบบว่าต่อคิวจะออกไปแล้วนะคะแล้วจะบอกว่าตอนที่จะฉีดเราก็ถอดแจ็คเก็ตนั่งลงเขาก็บอกว่าฝั่งไหนดีฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาเราก็เลือกฝั่งซ้ายนะคะแล้วทีนี้
เขาก็บอกว่าเอ้ยไม่ไม่ตื่นเต้นเอ้ยไม่ต้องตื่นเต้นนี่แหละอะไรอย่างนี้ จะบอกว่าพยาบาลมือคุณหมอหรือพยาบาลไม่รู้ว่าเออนั่นแหละ มือเบามากนะคะ มือเบาจริงพอเขาฉีดเสร็จปุ๊บเขาก็ถามว่าเป็นไงมั่ง เราก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรสบายมากอะไรอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเราค่อนข้างถึกทนอึดถึก <laughs> นะคะด้านนะคะ เอาตรงๆนะคะว่าด้าน แล้วพอหลังจากนั้นฉีดเสร็จปุ๊บ เราก็ได้ ไปนั่งรอตรงที่ห้องที่เราเปิดม่านทะลุไปนะคะ <laughs> นะคะ ไปนั่งรอนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเรียกคิวนี้อีกทีหนึ่งเนาะคิวที่เราได้มานะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็นคิวที่เราได้มาแล้วเราก็ต้องไปนั่งรอเนาะเออตอนก่อนที่เราจะออกไปนะคะ เราก็ต้องนั่งรอประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ เพื่อรอดูอาการนะคะ พอหน้าจอนะคะมันขึ้นหมายเลขที่เราได้มาปุ๊บ เราไม่ใช่ว่าจะเดินออกไปด้านนอกได้เลยนะคะ เราก็ต้องแบบว่าเดินไปหาเจ้าหน้าที่เขาก่อนเพื่อที่จะโชว์เขาว่านี่นะดิฉันเราอะหมายเลขนี้นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะถามคุณว่าคุณมีอาการเป็นยังไงบ้างคุณรู้สึกยังไงบ้าง เหมือนกับว่าเขารอดูอาการนะเนาะบางคนอาจจะแบบว่ารู้สึกไม่สบายก็ได้ บางคนอาจจะแพ้เนาะแต่ส่วนใหญ่ที่เราเห็นวันนี้นะคะ ก็คือทุกคนที่เดินออกไปก็ธรรมดาปกตินะคะ พอเจ้าหน้าที่เขาถามเราเราก็ได้แค่ตอบว่าฉันหิวฮะอะไรนะ เขาก็ถามฮะอะไรนะฉันเราก็บอกว่าฉันหิวเพราะฉันไม่ได้กินอะไรมาเลยเขาบอกว่าเออ นะคะงั้นก็ you you must hurry up ว่าซันเดย์ เร็วๆอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเขาก็บอกว่า ถ้าเกิดเรา มีอาการไม่ดีหรือว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ย เอ่ออาจจะแพ้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็จะมีใบนี้นะคะมาให้เพื่อที่จะให้เรานะคะ ติดต่อไปยังหมายเลขนั้นหมายเลขนี้ที่เขาได้ได้เอามาให้เรานะคะ ก็คือทุกคนจะได้ใบนี้นะคะ ติดตัวกลับบ้านไปด้วยเนาะนะคะ แล้วหลังจากนั้นมีอาการอะไรบ้างนะคะ ตอนที่ดิฉันฉีดนะคะ ก็คือบ่ายสองเป๊ะ แล้วก็จะบอกว่าที่นี่เขาตรงต่อเวลามากนะคะ ทุกทุกอย่างก็คือแบบเป๊ะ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 บอกเลยนะคะว่าไม่มีเลทแน่นอนนะคะ ใครนัด คิวไหนก็เวลาไหนก็ได้เวลานั้นจริงๆนะคะ เรานี่ฉีดบ่ายสองแล้วเราออกมาประมาณ บ่ายสองสิบห้ายี่สิบนาทีนะคะ แล้วตอนนี้นะคะเรามาถึงบ้านเพราะว่าหลังจากที่เรา ฉีดเสร็จแล้วก็ไปเดินเล่นนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลา จะหกโมงเย็นแล้วนะคะ เราฉีดตอนบ่ายสองตอนนี้ก็จะสี่ชั่วโมงแล้วเนาะตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง ตอนนี้รู้สึกเริ่มหนักหนักแขนนะคะ เดี๋ยวถอดให้ดูนี่ โอ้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 เซ็กซี่ไหมล่ะ <laughs>
<laughs> เนาะนะคะ นี่นะคะ ที่ฉีดมาตรงที่ปวดนะคะ มันจะไม่ได้ปวดร้าวไปทั้งแขนเลยนะ แรกๆมันจะเจ็บแค่ตรงที่ฉีด ตอนแรกๆที่ฉีดเลยนะไม่เจ็บเลยนะคะ แต่พอดิฉันเดินเราเดินแบบเดินเยอะอะแล้วก็หิ้วกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยของหนักอะมันก็เลยเริ่มรู้สึกปวดๆนะคะ ตอนนี้นะคะ ตรงนี้ก็นิดหน่อยนะคะ แล้วก็เริ่มปวดลงมาถึงตรงนี้แล้วนะ มันไม่ได้ปวดขนาดนั้นนะแต่มันเหมือนกับว่ามันเริ่มหนักแขนนะคะ นี่นะคะ ตรงช่วงนี้เนาะนะคะ นี่แหละค่ะก็คือการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดเข็มแรกนะคะ ของดิฉันนะคะ ก็นำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ที่นี่ Switzerland เนาะ <laughs> ก็คือแบบว่ามันดีมากเลยนะคะเนาะเดี๋ยวก็รอดูอาการพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้ที่เราไปฉีดนะคะก็คือวันเสาร์ที่ห้ามิถุนายนนะคะ ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะ <laughs> ต้องบอกปีไปด้วยนะคะ ก็คือเข็มแรกนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เข็มถัดไปในวันที่สามกรกฎาคมเดือนหน้านะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือว่าอาการเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วเนาะ ก็แค่นำการฉีดวัคซีนนะคะ มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนาะ มาแชร์ประสบการณ์การไปฉีดวัคซีนนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันค่ะ